เอ เอ็ม บวก เอ้ย เอ เอ กำลัง N คูณ B
เอออ่าโอเคครับ วันนี้เรามาขึ้น การคูณและการหารเลขยกกำลังนะครับ สำหรับวันนี้เราขึ้นแค่เรื่องเดียวพอ ก็คือการคูณเลขยกกำลัง เอออะไรก็ไม่รู้นะ A M คูณ A N เท่ากับ A M บวก N เออนักเรียน อันนี้มันคือบทนิยามหรือว่าสมบัติของมัน
โคตรงงเลย
นะครับ การคูณเลขยกกำลัง เดี๋ยวครูแปลภาษาไทยให้ ถ้า A นักเรียนเห็นอะไรเหมือนกัน ตัว A เหมือนกันใช่ไหม ตัว A ก็คือ
ครับ
มันเป็นอะไรเอ่ย ฐานใช่ปะ M คือเลขอะไร ชี้กำลังอ่า
ที่กำลัง
โอเค
กำลัง
A มันคือฐานนะ พวก M N เนี่ย M กับ N มันคือเลขชี้กำลังใช่ปะเลขชี้ อ่าครูเขียนสั้นๆเลขชี้
นะครับ
ทีนี้ให้เราสังเกตจากสมบัติก่อน มันมีอะไรที่เหมือนกัน
มี
ฐาน
อาถูกต้อง
ฐานเหมือน่กัน
ให้เราสังเกตก่อนเลย ก่อนที่เราทำนักเรียนเห็นไหมตัว A มันเหมือนกันหมดเลย แสดงว่าฐานต้องเป็นไงกัน ฐานต้องเหมือนกัน
เหมือนกัน
เท่า
เออ ฐานต้องเป็นเลขเดียวกันหรือว่าเหมือนกันนะครับ โอเคนะ สำหรับการคูณเลขยกกำลัง ถ้าฐานเหมือนกัน คูณกันเนี่ยสามารถนำเลขชี้กำลังมา มาทำอะไรกัน
มาบวกบวก
บวก
อ่า มาบวกกันได้เลยนะครับ อ่า ตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นถ้ามันเป็น
อะไรครับครูเมื่อกี้ผม
สองกำลังสามคูณด้วยสองกำลังห้า ถ้าคูณกันแล้วฐานเหมือนกันเห็นไหมเป็นเลขสองเหมือนกัน ก็จะเท่ากับ สองกำลังเออ
สี่
เฮ้ยสามบวกห้า เท่ากับสองกำลังเท่าไหร่
ห้า
สองกำลัง
กับ
แปด
แปด
โอเค ทีนี้ ให้เราจำไว้เลยนะครับ ถ้าฐานเหมือนกัน ให้เราท่องไว้ ถ้าฐานเหมือนกันนะ ฐานมันเหมือนกัน นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยแบบนี้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน โอเคไหม ยกตัวอย่างเพิ่มเติม
กันครับ
ถ้าเป็นห้ากำลัง หก คูณกับห้ากำลังลบสองแบบนี้ ฐานมันเหมือนกันนะครับ นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ มันจะเท่ากับ ห้ากำลังหก บวกด้วยลบสอง นักเรียนหกบวกลบสองเหลือเท่าไหร่
ลบ ลบแปด
อืม
ได้แปด ไม่มีลบ
อ่าพัดลมใครดังเอ่ยนักเรียน ห่างพัดลมนิดนึง นักเรียนหกคือเรามีอะไรหกคือเรามีเงินใช่ปะ
ใช่
ลบสองคือเราเป็น เป็นหนี้
นี่
เราเอาเงินไปใช้หนี้จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย
เหลือ สี่
อ่าห้ามลืมห้ามลืมเพิ่งเรียนกันไปจะเป็นห้ากำลัง สี่เนี่ยแค่นี้ ง่ายๆ ทีนี้มาดูมาดูตัวอย่างใช่ ฐานเหมือนกันนะครับนำเลขชี้กำลังมาบวกกันเออมันคือการคูณนะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง เห็นชัดปะ เนี่ย ก็ห้า ห้ากำลังสาม ห้ากำลังสามคูณกับห้ากำลังสี่เห็นไหมมันคูณกันฐานเหมือนกัน ถ้าฐานเหมือนกันปุ๊บนำเลขชี้กำลังมาบวกกันเลย อืม ห้ากำลังสามคูณห้ากำลังสี่เนี่ย ฐานเหมือนกันแล้วนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้จะเป็นห้ากำลัง สามบวกสี่ก็เท่ากับห้ากำลังเจ็ดตอบเรียบร้อย ฟึบฟึบ
ปึ๊บปึ๊บ
อืมบางคนเอ้าเสร็จแล้ว ใช่นักเรียนมันไม่มันไม่ได้ง่ายที่คิดมันจะมีอะไรยากกว่าอีกกันนิดนึง อย่างข้อสอง มันเป็น สี่สิบเก้าคูณด้วยเจ็ดกำลังสิบ อันนี้ นำมาบวกกันได้ไหมเลขชี้กำลัง
ไม่ได้
เออเพราะว่ามันมีอะไรไม่เหมือนกัน
ผ่าน
อ่าเราต้องทำฐานเท่ากันก่อน ทีนี้การทำฐานเท่ากัน นักเรียนเรา สี่สิบเก้าเนี่ย เลขสองตัวอะไรคูณกันได้สี่สิบเก้า
เจ็ดสองตัว
อ่าถูกต้องมันคือเจ็ดสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นสี่สิบเก้ามันคืออะไร สี่สิบเก้ามันคือเจ็ดยกกำลังสองนั่นเอง
เจ็ดยกกำลังสอง
สอง
เออตอนเราเขียนวิธีคิด นี่ให้เราเขียนแบบนี้ได้เลยนะครับตามตัวอย่าง เราก็เปลี่ยนสี่สิบเก้าให้กลายเป็นเจ็ดกำลังสองก่อนนะครับ สี่สิบเก้าเรา สี่สิบเก้ามันจะเท่ากับเจ็ดยกกำลังสองนะ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น เจ็ดกำลัง สอง
สอง
นะครับแล้วก็คูณกับเจ็ดกำลังสิบคิดในใจกันเลยก็ได้ถ้าฐานเหมือนกันแล้วนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยจะเป็นเจ็ดกำลัง
คูณกับ กำลังสิบ
สิบ
กำลัง
สอง
สอง
เออสามารถคิดในใจได้เลยนะครับ ผ่านไหม
ผ่านครับ
โอเคผ่านครับ
ง่ายมาก
<laughs> หุ่นมันง่ายมากอ้าวมาแล้ว นักเรียนอ่าเดี๋ยวครูเขียนข้างนอกดีกว่า ข้อนี้เริ่มยากขึ้น ตัวอย่างที่สามนะครับ มันคือลบสามทั้งหมดกำลังสี่คูณกับ สามกำลังห้า นักเรียนตรงนี้ สามารถนำกำลังมาบวกกันได้ไหม ฐานเหมือนกันปะ
เหมือนกัน
เฮ้ยเหมือนเหรอ
อืม ไม่เหมือน
เหมือนเปล่า
ไม่เหมือนนะ
ผมว่าไม่เหมือน มันมีติดลบอ่ะ
อืม ใช่ เอ๊ะทำไงดีวะ เราจะทำไงดีอะ นักเรียนจำได้ไหมว่า ทั้งหมดเนี่ย อ่าอย่างเช่น ลบสองทั้งหมดกำลังสองเลขคู่เนี่ย มันจะมีค่าเป็นมันจะมีค่าเท่ากับ สองกำลังสองไหม
อืมไม่
อ่ะ มันจะเป็นลบสองคูณกับลบสอง
มีค่ะ
อันนี้ก็คือสองฝั่งนี้คือสองคูณสอง
มีค่าเท่ากันไอวินบอกไม่
เออมันได้สี่เท่ากับสี่เหมือนกัน นักเรียนตรงนี้ให้เราจำไว้นะครับถ้า มันมีวงเล็บครอบแบบนี้แล้วกำลังเป็นเลขคู่ ค่าที่ได้มันจะเป็นค่าอะไรเอ่ย
ค่าบวก
ค่า
เออค่าบวกเห็นไหม สรุปว่า ลบสองกำลังสอง
ได้เลย
อ่าลบสองทั้งหมดกำลังสองนะครับ มันมีค่าเท่ากับสองกำลังสองไหม
มีค่ะ
เออมีค่าเท่ากับสองกำลังสอง เนี่ยสรุปว่าลบสอง กำลังสองมันมีค่าเท่ากับสองยกกำลังสองเพราะฉะนั้นเราไปดูที่โจทย์เรา ลบสามทั้งหมดมันกำลังสี่มันเป็นเลขคู่ ลบสามกำลังสี่เนี่ยมันมีค่าเท่ากับสามกำลังสี่ไหม
มีค่าเท่ากัน
เออมันมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนรูปใหม่ได้ อืมวิธีคิด วิธีคิดเราเขียนไป ไอ้ลบสามกำลังสี่เนี่ยมันมีค่าเท่ากับสามกำลังสี่เนี่ยเพราะฉะนั้นดังนั้นจะได้ สามกำลังสี่คูณกับสามกำลังห้า ฐานเหมือนกันยัง
สาม กำลังเก้า
เหมือนกันแล้วก็จะเป็นสามกำลัง
เก้า
เก้านะครับโอเค
ครูครับแล้วเกิดเป็นเลขลบอะครู
หึ
ไอ้ถ้าเกิดเป็นค่าข้างไอ้เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่อะครู
เออถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่มันจะเท่าปะล่ะ
ไม่เท่า
เออมันก็ไม่เท่าดิถูกต้องเพราะมันมันจะเป็นลบใช่ป่ะคำตอบอ่ะอ่ามาดูมาดู
ใช่
นั่นไหนก็ถามแล้ว เอาให้เคลียร์เลย ทีนี้ในกรณีที่ถ้ามันเป็น ลบสามกำลังสาม มันจะคูณกันสามกำลังห้าได้ไหม ก่อนเราจะคูณกันนะครับเราต้องเปลี่ยนฐานให้เหมือนกันใช่ไหม ฐานเราเป็นเลขเดียวกัน
ใช่
เออเพราะสมบัติมันคือ a กำลัง m คูณ a กำลัง n มันเท่ากับ a กำลัง n m บวก n เนี่ยก็คือต้องมีฐานเหมือนกัน ทีนี้ ลบสามกำลังสามเปลี่ยนได้ไหม
ใช่
เออเราคิดว่าลบสาม กำลังสามมันมีค่าเท่ากับสามกำลังสามป่ะ ดูก็รู้ว่าเป็นไงเอ่ยเออไม่เท่าแน่นอนเพราะว่า
ไม่
อันนี้มันคือลบสามคูณ ลบสามคูณลบสามใช่ป่ะคำตอบมันเป็นไงเอ่ย มันติดลบอันนี้มันได้ลบยี่สิบเจ็ด
ค่าลบ
ส่วนนี้มันได้แค่ยี่สิบเจ็ดธรรมดาใช่ป่ะ มันไม่เท่ากันนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จำไว้ถ้ามันเป็นเลขคู่ นะ ถ้าเป็นเลขคู่ฝั่งเนี้ย เนี่ยนะถ้าเป็นเลขคู่อยู่บนกระดานเนี่ย ถ้าเป็นเลขคู่มันจะสามารถ เปลี่ยนในรูปให้เป็นค่าบวกได้แต่ถ้าเกิดเป็นเลขคี่ เปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ โอเคนะ
โอเคครับ
โอเค ทีนี้ก็ข้อนี้ก็เหมือนกัน ห้ากำลังหก ตัวอย่างที่สี่นะครับ ห้าอ่าลบห้าทั้งหมดกำลังหกคูณกับ ห้ากำลังสอง นักเรียนลบห้ากำลังหกเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ห้ายกกำลังหกไหม
มีค่าเอากัน
เออมันมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนฐานได้ วิธีคิด ไอ้ลบห้า เนี่ยลบห้ากำลังหกมันมีค่าเท่ากับห้ากำลังหกนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ห้ากำลังหกคูณกับห้ากำลังสอง
ห้ากำลัง
คิดในใจเลยฐานเหมือนกันแล้ว
สองกับ
ตอบห้ากำลังแปดโอ
แปด
ห้ากำลังแปด
เค โอเคง่ายไหม
ง่ายครับ
เออง่ายมากสิ่งที่ยากคือตรงนี้แหละ เนี่ยสิ่งที่พวกเราเน้นย้ำเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ยากพวกเราผิดบ่อย เพราะฉะนั้นให้พวกเราเข้าใจไว้นะครับว่าถ้า กำลังมันติดลบอ่า กำลังมันเป็นเลขคู่มันจะกลายเป็นค่าบวกได้ ถ้าเป็นเลขคี่
คู่
ไม่ได้นะ โอเคนะ
ยังงงกับเลข
งงงงเลขคู่เลขคี่ โอเค
บอกเลขที่ใหม่แต่เมื่อกี้ยาวผมใช้ผมผมไม่ได้ยิน
อ้าวไปดูที่เลขคี่
จะมีฟัง
นั่นเห็นหน้านี้ไหม เออในกรณีที่กำลังเป็นเลขคี่ นะครับ ลบสามกำลังสามเนี่ย มันจะเท่ากับสามกำลังสามไหมมันไม่เท่านะ เออบางคนที่เราไม่เท่าถูกต้องมันไม่เท่า
เท่ากัน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าลบสาม กำลังสามมันหมายความว่า ลบสามคูณลบสามคูณลบสามคำตอบมันเป็นไงเอ่ย
ลบสาม มันได้ลบยี่สิบ
เออไม่ได้
ลบยี่สิบ
ค่าลบ
ลบยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
ใช่เพราะเนี่ยสามสามมันเป็นเก้า เก้าคูณลบสามมันจะได้ลบ ยี่สิบเจ็ด
ลบ
แต่ถ้า สามกำลังสามมันเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับโอเค อ่ะ โอเคนะแชมป์ผ่าน
อะไรนะครู
รู้
โอเค อ่ะข้อ
มันก็คือลบยี่
ใช่ มันคือลบยี่สิบเจ็ด
ลบยี่สิบเจ็ดแล้วเอาอะไรไปคูณกับสามยกกำลังห้าครู
ฮะ
คือครูกลับไปข้อใหม่เมื่อกี้
อันนี้เหรอ
และสามยกกำลังห้า
เออถ้าเกิดข้อนี้ ข้อนี้มันก็ตอบได้เลย ตอบแบบเนี้ย มันคิดไม่ได้
ตอบอะไรครู
เออ เนี่ยเนี่ยตอบเท่านี้แหละ
ตอบตอบแค่ไหนตอบแค่ลบยี่สิบเจ็ด
เออ เพราะว่า ฮะ อ๋อ จะให้แสดงวิธีคิดให้ดูเลยเหรอ
นะ
เอามา ก็คือข้อนี้นะครับ ถ้าเราจัดให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังธรรมดา เราสามารถตอบแบบนี้ได้เลย เออ นะ ถ้าเราจะให้หาคำตอบสุดท้าย อันนี้มันได้เท่าไหร่ ลบยี่สิบเจ็ด ส่วนนี้มันได้ อ่า นั่นแชมป์เรื่องนี้คือเราแค่เปลี่ยนเฉยๆ ไม่ได้เราหาคำตอบ แต่เราจะหาคำตอบเราก็ไปคิดเอา
เสร็จแล้ว
สามกำลังห้ามันได้เท่าไหร่
มาแปลให้มันเป็น
อืม
แปลให้มันเป็นจำนวนเต็มแล้วก็มาคูณกันปกติใช่ไหม
โอ้ ใช่ อืมแต่ว่ามันเยอะ
เวช
เพราะฉะนั้นนี่เราทำแค่นี้พอ ตอบติดแค่ว่าเนี่ยสามกำลังเก้าเห็นไหม เนี่ยตอบแค่นี้พอ เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าจงหาผลคูณ ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังเฉยๆ อืม นะครับเราหาผลคูณที่อยู่ในรูปเลขยกกำลังแค่นี้ เราไม่ต้องไปหาคำตอบสุดท้ายก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีความสามารถห้ากำลังแปด อ่ะ เราเอาห้าไปคูณกันแปดตัว แล้วตอบครูก็ได้นะ ไม่ว่ากัน โอเค ในใบงานนะครับ ในใบงานหรือว่าใบความรู้ก็จะมีเล็กๆเขียนบอกนะครับ บอกเราไว้เห็นไหมเนี่ย สามกำลังสี่มันเท่ากับสามกำลังสี่นะครับ ห้ากำลังสองมันก็เท่ากับห้ากำลังลบสอง มีเขียนบอกไว้ตรงนี้ เราลองไปดูได้
ครูผมบอกครูไม่มีทางแป๊บเดียวหรอก
มันจะตัดแล้ว อ่ะ ทีนี้ มาดูที่เป็น อ่า โลก นี่ข้อนี้ เป็นโจทย์ปัญหามั่ง โจทย์ปัญหาของเลขยกกำลังนะครับ เหนือโลกมีมวลหกคูณสิบกำลังยี่สิบสี่กิโลกรัม ดวงอาทิตย์มีมวลเป็น สามจุดสาม คูณห้ากำลังห้าแบบนี้ จงหามวลของดวงอาทิตย์ เมื่อกี้ส่งอะไรมันโทรมาว่าไง เอาเงิน ก็ไม่เอาเงินห้องอื่น ก็เอาไว้ก่อน จงหามวลของดวงอาทิตย์นะครับ เราแค่เอามาคูณกัน ทีนี้การคูณเลขแบบนี้ คูณง่ายมาก อ่ามาดูวิธีคิดคูณนะครับ วิธีคิดนะครับ สามจุดสาม คูณ สิบกำลังห้า นี่ คูณกับ หก คูณ สิบกำลัง ยี่สิบสี่ นี่
สี่
นักเรียนตรงนี้เราแค่เอาเลขธรรมดามาคูณกันตัวหน้า แล้วก็เอานำเลขตัวหลังมาคูณกัน จับคู่คูณใหม่ มันจะได้เท่ากับ สามจุดสาม นะครับ คูณกับหก แล้วก็คูณด้วย
หก
สิบกำลังห้า คูณ สิบกำลัง ยี่สิบสี่
สิบ
ตรงนี้
เหรอ
ในวงเล็บคูณกัน นี่เราก็เอาวงเล็บแรกคูณกัน ปรากฏว่ามันได้ สิบเก้าจุดแปด คูณตัวหลัง คูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันเนี่ย มันก็จะเป็น สิบกำลัง ยี่สิบเก้าแบบ
ยี่สิบเก้า
เก้า
นี้นะครับ อืม ต่อไปด้วยกิโลกรัม โอเคนะไม่งงนะตรงนี้
กำลังเก้า งงครับเป็นงงครับ
อืม ก็คือเลขตัวหน้ามาคูณกัน จับคู่คูณใหม่
หน้าคูณหน้าหลังคูณหลังเหรอ
ใช่ อ่า ถูกต้อง เราจะท่องเทคนิคตัวเองก็ได้
เป็นครูขอบก่อน
เอาตัวหน้าคูณตัวหน้า ตัวหลังคูณตัวหลัง
โอเคแคปแล้ว
แคปทันไหมภาพสะดุดเปล่า
ไม่
เออ อ่ะ
จบแล้ว
นักเรียนใครจะแคปหน้าจอนี้ไปดูได้นะครับ อืมแต่ว่า
ผมแคปแล้วครับ
แต่ว่าครูอัดคลิปวิดีโอไว้นะครับ เราสามารถไปดูได้
ไม่ครูมันเร็วกว่ามันแคปไปแล้วก็ไปดู
อ่า โห เปิด เปิดดูนะสักหน่อยก็ได้ อ่ะ มาถึงแบบฝึกหัดเรา วันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่
ที่จันทร์ที่
สองมั้ง
ที่ยี่สิบเอ็ด
เจ็ด
ยี่สิบ
อ่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด เลขคี่ มันเป็นวันคี่นะ ทำเฉพาะข้อคี่พอ
เอ๊ะ
โอเคนะรู้เรื่อง
สิบเก้า รู้เรื่องรู้เรื่องต้น
อ๋อ อ๋อ
ที่อันไหน
อ่ะ ก็คือแบบฝึกหัด สองจุดสี่ นะครับ การบ้านเราวันนี้ ข้อหนึ่งใหญ่อ่ะ
วินวินวินทำกี่โมงดีวินกี่โมงดี
พิเศษสำหรับคนที่เรียนออนไลน์ <laughs> นะครับ
คุยกองกนกมันจะถามทำไม
ทำข้อหนึ่ง ข้อสองนะครับ เนี่ยทำแค่ข้อคี่พอ
เขาอยากจะเปิด
เออ ทำแค่ข้อคี่นะ
โอ้
หึ
ข้อสองมันเป็นข้อขี้เอ็งเป็นข้อคู่ห้ามทำ
เอ้ย ไม่ใช่ ข้อสองใหญ่
เออใช่
นี่แค่ข้อคี่พอ
ใช่ใช่ใช่
คู่
แล้วก็ข้อสี่ข้อสี่ง่ายๆ
ไหนไหนบ้างไหนบ้าง
แล้วก็ข้อหกให้เราไปลองนั่งคิดเล่นดู เดี๋ยวค่อยมาเฉลยกันนะครับ
มีเล่นใช่ไหม
แต่แม้มันเป็นข้อคู่หมดเลยครูครูว่าไม่ถูกท
เอ้ย ไม่ขี้ เอาตามนี้
ที่กูไปโดนหลอกดาวอ่ะ
ำวินทำกี่โมงดีวิน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันใครมันมาขอลอกแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเนี่ยทำข้อคี่ข้อคี่ เอาเรียนแคป
ที่หนึ่งวะ
แคปหน้าจอกันบ้านเราไว้ เราทำแค่นี้
วินทำกี่โมงดีวิน
อ๋อแคปใช่ไหม